Hello Hello สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงนะครับ ส่วนปีนี้อะไรที่ผิดพลาดอะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจช้ำใจขอให้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาเราให้เป็นคนที่ดีขึ้นในปีหน้านะครับ เอาเป็นว่าขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะอวยพรล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้อวยพรนะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ทำคลิปอีกก็จะมาอวยพรอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> เอาล่ะ และคลิปนี้ก็จะเป็นการ Reaction เอาชีวิตรอดจาก ดี เดย์ ซึ่งเป็นช่องของ MrSpherical Thailand เป็นอีกช่องคุณภาพจากทีมงาน Solar Balls Thailand นะครับ ซึ่งแน่นอนด้วยคุณภาพขนาดนี้ต้องมีทั้งความบันเทิงและได้สาระแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหน และเดี๋ยวตอนหลังจะมาอธิบายด้วยนะว่าอะไรคือวัน ดี เดย์ นะครับ ไปดูกัน
เอาละทหาร ก้มต่ำเอาไว้ ระวังอย่าให้สายเข้าปืน
โอมาห้า
แพทย์สนาม พาคนเจ็บไปที่กำบังที่ใกล้ที่สุด จนกว่าพวกเราจะฝ่าเข้าไปได้ ขอให้รอกำลังเสริม
อ่า
โชคดีพวก
โชคดีนะพวก โอ้ถ้าอยู่ในสถานการณ์จริงนี่คงน่ากลัวน่าดู
ผมว่าเราควรจะแบ่งเป็นห้าหน่วย
อันนี้จากเหตุการณ์จริง
เราจะขึ้นฝั่งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้ จุดที่สองที่หาดโอมาฮาเป็นจุดที่ขึ้นฝั่งยากที่สุด
อืม
เพราะกองกำลังแน่นหนา แต่รถถังของเราน่าจะช่วยทหารราบของเราได้ และเราจะลองใช้แผนการทิ้งระเบิดในเวลากลางคืน สุดท้ายเราจะใช้หน่วยโกสที่อยู่ทางตะวันออกใต้ของอังกฤษ ฝั่งตรงข้ามเมืองปาเดกาเลสออกปฏิบัติการ หลังจากนั้น spy ที่ปลอมเป็นฝั่งเยอรมันของเราจะหลอกผู้บังคับบัญชาฝั่งนาซี ว่าเราบุกตรงนั้น หวังว่าพวกมันจะไม่ได้เตรียมตัวรับมือการรุกชายฝั่งทางใต้ของเรานะ
ท่านมอนโกโมรี
อืม
ท่านนี่ฉลาดเป็นกรดจริง
นี่รู้ไหม ฉันไม่ชอบขึ้นเรือเลย
ๆ ใช่ ฉันก็ไม่ชอบนะ
ตอนฉันเด็กๆ พ่อเคยพาฉันไปล่องเรือใบเล่น ที่ทางเหนือของนิวยอร์กด้วย ฉันกลัวจนตัวสั่นเลย แต่ตอนนี้มาอยู่นี่
เอาละทั้งคู่พักเรื่องความหลังเอาไว้ก่อน ไปลุยกันได้แล้ว เอาละทหาร
ทหารราบกับทหารพยาบาล
ก้มต่ำไว้ ระวังอย่าให้สายเข้าปืนแพทย์สนามพาคนเจ็บไปที่กำบังที่ใกล้ที่สุด จนกว่าพวกเราจะฝ่าเข้าไปได้ ขอให้รอกำลังเสริม ขอให้โชคดีพวก
โอ้โหยังไม่ทันไรตายแล้ว
แข็งใจไว้เพื่อน แข็งใจไว้
ขาฉัน ขาฉันหายไปไหน
โดนระเบิดอะดิ
เออเราไม่มีขาสำรองนะ ดูท่านายจะเจ็บอยู่นะเนี่ย ยานี่คงช่วยนายได้
รถถังเราอยู่ไหน เมื่อไหร่เขาจะมา
<laughs> ยาอะไรอ่ะ
โคตรดี
<laughs> มันที นี่ไงระเบิด อุ้ย วาย สถานการณ์แย่มากนะทุกคน เออ <laughs> เอานี่เขาเป็นแพทย์สนามโอ้คนเจ็บเยอะมาก เอาเอาเอาจมน้ำอีก ทหารจมน้ำ
แข็งใจไว้พวก ฉันจะพานายออกไป
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงพวก ปลอดภัยแล้ว จะต้องไม่เป็นไร
ฉันแม่งโคตรเกลียดเรือเลย
<laughs>
ฉันด้วยพวก หมอ เราต้องการหมอ มาช่วยหมอนี่หน่อย หมออยู่ไหน
เออโอเค เดี๋ยวผมจัดการเอง
อย่าให้เขาตายนะหมอ
ผมจะช่วยเต็มที่
เอาละพวก เราจะดันขึ้นฝั่ง ไปบึ้มปืนกลเบาของพวกมันให้ราบคาบกันเลย
โอเค อันนี้ spy ไม่ใช่เหรอทำไมมายิงเขาล่ะ ระเบิด
ระเบิด
อย่าขยับ ไอ้พวกนาซีหัวขวดเอ้ย
เฮ้ย
<laughs> นาซีหัวขวด
สวัสดีค่ะจ่าเลมเบิร์ต ดีใจที่คุณฟื้นนะคะ
โอ้ย โอ้ ขาฉัน
ขาคุณอาการสาหัสมากจากการที่ถูกทางลาดเรือทับ แถมหลังคุณยังหักอีก
ผมจะเดินได้อีกไหมครับหมอ
ไม่รู้สิ ก็คงได้ แต่อาจต้องใช้เวลาเราจะใช้นักกายภาพบำบัดคอยช่วยเหลือคุณ จนกว่าคุณจะกลับมาเดินได้
แล้วการบุกขึ้นฝั่งล่ะครับ
อืม
เราทำสำเร็จไหม
เราทำสำเร็จ
ที่นั่นโกลาหลมาก หน่วยที่ขึ้นชายฝั่งโอมาฮาโดนหนักสุด แต่คุณก็ช่วยเพื่อนร่วมรบได้เยอะเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้ว คนที่เป็นมัมมี่อยู่เตียงนั้นเล่าว่า คุณว่ายน้ำมาช่วยเขาอย่างกับนักกีฬาโอลิมปิกเลยล่ะ
เราอยากให้คุณพักผ่อนรักษาตัว คุณรับใช้ชาติอย่างสมเกียรติแล้ว จากนี้ไปให้พวกเราดูแลคุณเถอะนะคะ
เรื่องจริงใช่ไหมหรือว่าคิดไปเอง
ขออุทิศแก่ทหาร
เดี๋ยวนะฮะ
และแพทย์ในสงครามโลกครั้งที่สอง
โอเค เอาละนักเรียนถึงเวลาประวัติศาสตร์กันแล้วนะครับ มาเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าวันดีเดย์เนี่ยคืออะไร ซึ่งอันนี้ป๋าก็ไม่รู้นะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันไปเลย วันดีเดย์คือวันที่กองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรจากอังกฤษสหรัฐและแคนาดา ฝรั่งเศสยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีชายฝั่งตอนเหนือของฝรั่งเศส เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มันคือปฏิบัติการร่วมของทหารเรือทหารบกและทหารอากาศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อเริ่มต้นยุทธการปลดปล่อยประเทศในยุโรปเหนือและยุโรปตะวันตกให้หลุดพ้นจากการยึดครองของกองทัพนาซี นี่มีภาพจริงด้วยนะ หลังจากวางแผนมานานกว่าหนึ่งปี วันดีเดย์ซึ่งเดิมกำหนดจะเริ่มปฏิบัติการในวันที่ ห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะคาดว่าเป็นวันที่สภาพดินฟ้าอากาศเป็นใจทั้งท้องทะเลสงบพระจันทร์เต็มดวงและระดับน้ำทะเลที่ต่ำในช่วงเช้าตรู่แต่พายุที่เกิดขึ้นทำให้ปฏิบัติการต้องล่าช้าไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลายเป็นวันที่ หก มิถุนายนแทน วันดีเดย์เป็นปฏิบัติการยกพลขึ้นบกของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรหลายหมื่นนายที่ชายหาดห้าแห่งของอ่าวนอร์มังดีแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นบ้างล่ะ เครื่องบินรบของฝ่ายสัมพันธมิตรส่งทหารหน่วยพลร่มกระโดดลงไปด้านหลังแนวรบของนาซีในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนของวันที่ หก มิถุนายนเล็กน้อย ขณะที่เรืออีกหลายพันลำเคลื่อนไปที่นอกชายฝั่งแคว้นนอร์มังดีเพื่อเตรียมโจมตี แม้จะคาดการไว้แล้วว่าจะมีการโจมตีแต่ผู้นำกองทัพเยอรมนีเชื่อว่ามันเป็นเพียงแค่การโจมตีขั้นต้นและเป็นกลยุทธ์เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้น องค์ประกอบในแผนการรบที่ฝ่ายศัตรูคาดไม่ถึงช่วยให้ทหารอังกฤษยกพลขึ้นบกได้สำเร็จที่หาดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรหัสชื่อว่า Gold นอกจากนี้กองทัพแคนาดาก็สามารถยกพลขึ้นบกได้สำเร็จที่ชายหาดอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรหัสชื่อว่าจูโน่ขณะที่ทหารอังกฤษยึดหาดซอร์ดได้ ส่วนทหารอเมริกันสามารถยกพลขึ้นบกที่ยูท่าได้สำเร็จโดยไม่มีการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แต่หาดที่ใกล้เคียงคือโอมาฮานั้นกองทัพอเมริกันต้องสูญเสียกำลังพลอย่างหนักในคลิปนั้นก็คือหาดโอมาฮานะครับ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจัดๆเลย อ่ะดูจากภาพตามได้เลย แผนภาพด้านบนแสดงให้เห็นถึงการเริ่มภารกิจหลังเวลาเที่ยงคืนของวันที่ หก มิถุนายนเล็กน้อย กองกำลังทางอากาศของสหรัฐและอังกฤษสามกองจำนวนกว่า สองหมื่นสามพัน นายกระโดดลงขนาบข้างหาดต่างๆขณะที่กองเรือรบเคลื่อนไปรวมกันยังตำแหน่งในช่องแคบอังกฤษที่เรียกว่าพิคาดิลลี่เซอร์คัสนี่ไงอย่างที่เขาบอกจริงๆว่าเขาส่งพลล่มข้างหลังแนวรบนาซีก่อนแล้วจึงส่งเรือซึ่งขนพลทหารและรถถังไปที่หน้าชายหาดนะครับตามหลังมาต่อมาแผนภาพแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาครึ่งกองพลจู่โจม ห้า ชุดแรกถูกส่งขึ้นหาดโดยมีเรือรบคอยระดมยิงปืนใหญ่สนับสนุนจุดแรกที่ขึ้นเลยเนี่ยจะเป็นยูท่ากับโอมาฮานะครับโอมาฮาก็คือในคลิปเนี่ยขึ้นตอน หกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นกองทัพของสหรัฐอเมริกานะครับต่อมาเวลาที่สองจะเป็นโกลและซอสนะครับซึ่งเป็นกองทัพอังกฤษขึ้นเวลา เจ็ดโมงสามสิบนาทีห่างจากจุดแรกชั่วโมงหนึ่งเลยนะเออส่วนสุดท้ายเป็นกองทัพของแคนาดานะครับขึ้นตอน แปดนาฬิกาขึ้นตรงจุดที่ชื่อว่าจูโน่ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าในส่วนเนี้ยยากที่สุดเพราะว่าในคลิปก็บอกอยู่นะว่าตรงเนี้ยกองกำลังที่ตั้งรับไว้แล้วของพวกนาซีเนี่ยเยอะที่สุดนะครับใครต้องมาอยู่กองกำลังที่เข้าจุดโอฮามานี่คือคงแบบ เสียขวัญกำลังใจน่าดูนะต่อมาการยกพลขึ้นบกของกองกำลังสัมพันธมิตรดำเนินไปตลอดทั้งวันจนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนของวันถัดมาฝ่ายสัมพันธมิตรก็ยึดหัวหาดได้สำเร็จและเคลื่อนพลลุกคืบไปจากหาดโกจูโน่ซอสและยูท่าแสดงว่าจุดโอมาฮาเนี่ยเคลื่อนต่อไม่ได้แล้วนะครับเสียหายหนักเลยจะเป็นจุดยูท่าโกจูโน่ซอสที่ยังเคลื่อนทัพต่อเข้าไปยังเขตฝรั่งเศสลึกขึ้นไปอีกนะครับโอมาฮาเนี่ยไม่น่าจะสู้ต่อไหวแล้วล่ะเสียกำลังพลไปเยอะนะมีกำลังพลเข้าร่วมเท่าใดยุทธการนี้ใช้เรือถึง เจ็ดพัน ลำและลำเลียงกำลังพลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นายและยานพาหนะ หนึ่งหมื่น คันไปยังหาดทั้งห้าแห่งตามแนวชายฝั่งนอร์มังดีการยกพลขึ้นบกคงจะเป็นไปไม่ได้หากไม่มีการสนับสนุนครั้งใหญ่ของกองกำลังทางอากาศและทางเรือซึ่งมีความแข็งแกร่งกว่าฝ่ายทหารเยอรมันหลายเท่าอย่างไรก็ตามในวันดีเดย์เพียงวันเดียวฝ่ายสัมพันธมิตรต้องสูญเสียกำลังพลไป สี่พันสี่ร้อย นายขณะที่อีก เก้าพัน นายได้รับบาดเจ็บหรือสูญหายส่วนตัวเลขการสูญเสียของฝ่ายเยอรมันนั้นไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดแต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราว สี่พัน ถึง เก้าพัน นายแน่นอนนะครับในสงครามส่วนใหญ่ฝ่ายที่เป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยจะได้เปรียบกว่าฝ่ายที่บุกเข้าไปนะนอกจากนี้ยังมีพลเรือนฝรั่งเศสเสียชีวิตไปอีกหลายพันคนส่วนใหญ่เป็นผลจากการระดมทิ้งระเบิดโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตรอ่า สุดท้ายสงครามก็ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตนะครับป๋านี่ไม่ชอบสงครามจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะหลังจากวันดีเดย์แม้ว่าจะยกพลขึ้นบกได้สำเร็จในวันเดียวกันนั้น แต่ทหารสัมพันธมิตรก็เสี่ยงถูกฝ่ายนาซีผลักดันกลับลงทะเลอยู่ระยะหนึ่ง แสดงว่าฝั่งนาซีก็ตีกลับมานะครับ พวกเขาต้องพยายามเสริมกำลังพลให้รวดเร็วกว่ากองทัพนาซีทว่าการรุกคืบไปตามถนนที่คับแคบ และการต้านทานตามเมืองต่างๆ ในแคว้นนอร์มังดีดำเนินไปอย่างเชื่องช้า แต่กำลังพลที่มากกว่าและการสนับสนุนทางอากาศที่เหนือกว่านั้น ช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเอาชัยชนะมาได้ แม้จะต้องสูญเสียอย่างหนัก เมื่อถึงตอนที่ปลดปล่อยกรุงปารีสได้สำเร็จ ช่วงปลายเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของทหารสัมพันธมิตร สอง ล้านนายในสมรภูมิที่ฝรั่งเศสต้องสูญเสียชีวิต บาดเจ็บ หรือสูญหายครับ เอาละหวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกและความเพลิดเพลินพร้อมกับสาระความรู้ในคลิปนี้ไปนะครับ อย่าลืมไปดูผลงานจริงๆด้วยจากช่อง MrSpherical Thailand นะครับ เดี๋ยวป๋าทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย